สดุดีก้องฟ้าพระราชาและจอมราชัน ทรงเปี่ยมพระปรีชาชาญสมดังขัตติยะไทย ปวงพสกนิกรถวายพระพรเธอไทย ในหลวงของคนไทยองค์พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด พระราชทานคำแนะนำต่อรัฐบาล และพระราชทานความช่วยเหลืออย่างหลากหลาย โรงครัวพระราชทานถูกจัดตั้งขึ้น เพื่อดูแลผู้ประสบภัยในแต่ละวัน น้ำพระราชหฤทัยในครั้งนี้ เป็นสิ่งที่ประสบนิกร ผู้ประสบภัยมิอาจลืมเลือน หลังจากเหตุการณ์ในครั้งนั้น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณ ห่วงใยต่อประชาชนที่ประสบภัยพิบัติ ทรงพระราชทานรถครัวสนามให้กับกองทัพบกจำนวน 12 คัน ในเดือนธันวาคม 2563 เพื่อใช้ในการดูแลประสบนิกร รถครัวสนามพระราชทาน เป็นรถปรุงอาหารสำเร็จในตัวเอง ขับเคลื่อนทุกล้อ ติดตั้งโซลาร์เซลล์ พร้อมใช้งานในทุกพื้นที่ เข้าสู่พื้นที่ยากต่อการเข้าถึง กองทัพบกส่งไปประจำการในหน่วยทหารพื้นที่ภาคใต้ รถครัวสนามพระราชทาน เพื่อช่วยเหลือประชาชนพ้นจากภัยพิบัติ
ในรถแต่ละคันจะมีพลประจำรถ 10 นายต่อคัน และสามารถผลิตอาหารปรุงสุก 800 กล่องต่อคันต่อวันครับ จากสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่จังหวัดชุมพรปี 2564 ที่ผ่านมานั้น ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดได้ประกาศภาวะฉุกเฉิน โดยบูรณาการทุกภาคส่วน ให้การช่วยเหลือผู้ประสบภัยอย่างเร่งด่วน โดยเฉพาะอย่างยิ่งการผลิตอาหารปรุงสุกจากรถครัวพระราชทานส่งถึงมือผู้ประสบภัยอย่างทั่วถึง จากการช่วยเหลือในครั้งนั้น พี่น้องประชาชนทุกหมู่เหล่าสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นอย่างหาที่สุดมิได้
ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ กองทัพบกขอสืบสานพระราชปณิธาน ในการบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชน ด้วยการนำรถครัวสนามพระราชทาน ออกช่วยเหลือประชาชนให้ผ่านพ้นภัยพิบัติได้อย่างดีที่สุด
พระราชาและจอมราชัน ทรงเปี่ยมพระปรีชาชาญสมดังขัตติยะไทย ปวงพสกนิกรถวายพระพรไทย ในหลวงของคนไทยองค์พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว